สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบอ่าชุดแหวนลูกสูบนะครับอ่าเอาเป็นว่าแบบว่านะครับอ่าแนะนำแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะซ่อมรถเองอยากจะประกอบเองหรือว่าน้องๆช่างมือใหม่นะก็เอาเทคนิคดังต่อไปนี้นะครับไปใช้ในการประกอบรถนะครับโดยที่นะครับก็มีหลายคอมเมนต์หลายคำถามถามเข้ามานะครับบอกว่าผมจะประกอบอย่างไรนะครับผมกลัวแหวนหักนะครับเอาแหวนตัวไหนอ่าขึ้นบนเอาแหวนตัวไหนลงล่างนะครับอ่านะครับ รวมไปจนถึงวิธีการจัดปากแหวนนะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับอันดับแรกเลยนะครับเสื้อสูบตัวนี้นะครับอ่าลูกสูบมันเคยติดลูกสูบเคยเบรกนะครับก็ได้เอาไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมานะครับอ่าเราก็ได้พบเจอกับปัญหาอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คืออ่าปัญหาเรื่องของ อ่า การขัดกระบอกสูบนะครับไม่กลมขัดไม่หมดรอยมีแสงลอดออกมานะครับอ่าเวลาที่เอาแหวนประกอบอ่าเวลาที่เราเอาแหวนใส่เข้าไปภายในเสื้อสูบแล้วก็เอา อ่าเขาเรียกว่าเอา ไฟฉายส่องดูนะครับแหวนกับกระบอกสูบมันไม่สนิทกันพอมันไม่สนิทกันมันมีแสงลอดถ้ามีแสงลอดแหวนนะครับระหว่างเสื้อสูบกับกระบอกสูบนั้นนะครับนั่นหมายความว่ามันจะต้องกวาดน้ำมันเครื่องลงไปไม่หมดแน่ๆนะครับรถจะมีอาการควันไหลมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับผมก็ได้เอาไปทำการขัดแก้ไขใหม่แล้วนะครับแต่ถ้าหากถามว่าเหตุการณ์นั้นนะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับอ่ะนะครับเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับอ่าเราอย่าเพิ่งไปสนใจตัวเลขนะเรามาดูเห็นไหมนะครับฝั่งหนึ่งนะครับรอยมันจะหนาฝั่งหนึ่งรอยมันจะบางนะครับนั่นหมายความว่าไอเสือสูบตัวนี้นะครับคนคว้านคนแรก ไม่รู้ว่าคว้านมากี่ปีแล้วล่ะไอคนคว้านคนแรกคว้านไม่ตรงนะครับจับศูนย์ไม่ดีนะครับทำให้มันลงไม่ตรงในลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามันลงไม่ตรงแบบนี้นะครับเสือสูบมันเอียงลูกมันจะวิ่งเบียดด้านเดียวนะครับทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนเสือสูบลูกค้าก็ไม่ไหวนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องทำการคว้านเอาแล้วครับแล้วก็ให้ช่างนะครับเขาทำการขัดหลวมๆสักนิดนึงหลวมแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้หลวมขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยเวลาผมเอาประกอบเครื่องเนี่ยเอาหลวมแบบนี้นะครับสำหรับผมนะอ่าหัวลูกสูบมันโยกได้นะครับนี่โยกได้ซ้ายขวามันโยกได้แต่บนล่างบนล่างมันก็จะฟิตอยู่นะครับอันนี้ก็คือนะครับผมจะชอบสเปคประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ อ่านะครับ ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบเสื้อสูบลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับอันดับแรกเราก็ต้องเทสก่อนนะครับว่ากิ๊บล็อกเนี่ยนะครับมันลงร่องไหมนะครับเช็คร่องของกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกสลักนี่แหละนะครับเพราะว่าบางทีกิ๊บมันใหญ่กว่าร่องสลักก็มีนะครับอ่าเวลาประกอบกิ๊บล็อกนะครับเห็นไหมร่องบาก ร่องปากตรงนี้นะครับกับปากของกิ๊บล็อกจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเสมอนะครับแล้วทีนี้นะครับเมื่อเราใส่กิ๊บล็อกเข้าไปทั้งสองด้านแล้วนะครับอ่าสลักจะต้องขยับได้นิดนึงนะครับอ่าเราต้องเอาไขควงแหย่ดูนะครับว่าสลักมันเคลื่อนที่ได้นิดนึงไหมนะครับเยอะก็ไม่ดีนะครับอ่านะครับแล้วทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับ ใส่สลักเข้าไปแล้วเราใส่กิ๊บล็อกตัวที่สองไม่ลงร่องนะครับอ่าการที่มันไม่ลงร่องเราจะสังเกตได้อย่างไรก็คือเราเอาคีมจับหมุนเนี่ยมันหมุนไม่ได้นะครับถ้ามันไม่ลงร่องนะครับมันหมุนไม่ได้นะครับ ทำไมมันถึงไม่ลงร่องนะครับสาเหตุก็เพราะว่าสลักมันยาวเกินไปเราก็ต้องเกียร์สลักออกนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ต้องทำการตรวจเช็คไม่เช็คกิ๊บล็อกหลุดเครื่องพังนะครับ เอานะครับต่อไปนะครับ อ่าเราต้องมาดูกันที่เรื่องของแหวนลูกสูบแล้วทีนี้นะครับแหวนเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าตัวอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับไอแหวนสามตัวนั้นนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับมันเป็นแหวนกวาดน้ำมันเครื่องนะครับอ่าแหวนตรงนี้ นะครับ มันจะมีแหวนนะครับตัวบนก็คือมีอักษรกำกับตัวเดียวตัวล่างมีอักษรกำกับสองตัว นะครับวันนี้ไซส์สามร้อยนะครับหรือว่าคว้านไปแล้วสามมิลเด้อนะครับจะหมดไซส์แล้วนะครับทีนี้ไอแหวนตัวบนกับแหวนตัวล่างถ้าหากว่าไม่มีตัวอักษรกำกับมาให้เพื่อนๆดูที่ขอบนะครับขอบของ แหวนเนี่ยเอามือลูบดูก็รู้นะครับแหวนตัวบนขอบมันจะโค้งมนแหวนตัวล่างมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับทุกท่านนี่สังเกตได้ง่ายๆนะครับอ่า นะครับอ่าทีนี้วิธีการประกอบลูกสูบแหวนนะครับอ่าวิธีการประกอบลูกสูบแหวนนะ เราจะประกอบนะครับ เวลาประกอบแหวนลูกสูบอ่าแหวนลูกสูบนะครับเออว่าผิดพี่น้องนะครับเราจะเอาด้านนี้ขึ้นบนนะครับสำหรับแหวนลานนะครับเราจะเอาด้านนี้ขึ้นบน นะครับ อ่าในขณะที่เราจะประกอบเราก็ต้องดูด้วยว่านะครับ ที่ลูกสูบมันจะมีหัวศรกำกับอยู่นะครับถ้าเป็นหัวศรตัวหนังสือ อี เอ็กซ์ นะครับหรือว่าจุดกลมๆก็คือทางด้านไอเสียให้หันไปหาท่อไอเสียหรือว่าลงด้านล่างเสมอนะครับแต่ถ้าเขียน I กับ N นะครับ in นะครับแปลว่าทางเข้านะครับ อี เอ็กซ์ หัวศรจุดกลมคือทางออกนะครับอ่าเวลาประกอบนะครับผมจะเอาปากแหวนลานตัวนี้ไว้ด้านล่างตรงกลางนะครับ ไว้ด้านล่างตรงกลางตรงนี้นะครับอ่านี่ นะครับเวลาที่เราจะจัดปากแหวนเราก็จะจัดแบบนี้นะครับใส่แหวนเข้าไปหนึ่ง สองนะครับหนึ่งกับสองอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับทุกท่านนี่ นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่อยู่ตรงกลางด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวที่ห้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่าผมจะประกอบแบบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยว ตัวที่สามก่อนนะครับผมจะใส่ตัวที่สาม สี่แล้วก็สามแล้วก็ห้านะครับ อ่าตัวที่สามผมจะไว้ด้านบนนะครับทุกท่านนี่ไว้มุมนี้เลยมุมไหนก็ได้นะครับ การจัดปากแหวนนะครับการจัดปากแหวนนะครับเราจะจัดอย่างไรก็ได้นะครับให้ อ่าปากแหวนมันไม่ตรงกันนะครับในขณะที่เราประกอบเครื่องเฉยๆนะครับ หลังจากที่เราทำการติดเครื่องไปแล้วนะครับ อ่าแหวนมันจะหมุนรอบลูกสูบอยู่แล้วมันไม่อยู่ที่เดิมอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับอ่านะครับเมื่อเราใส่ตัวที่สามเข้าไปอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนแล้ว นะครับตัวที่ห้าจะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็คือด้านล่างฝั่งนี้นะครับอ่าผมจะจะประกอบแบบนี้ นะครับอันนี้ผมจะประกอบแหวนลานก่อนเลยนะครับเวลาประกอบเนี่ยนะครับเราก็จะประกอบแหวนลานก่อนแบบนี้แหละนะครับ อ่าเวลาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าแหวนจะหักนะมันไม่หักหรอกนะครับไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องของแหวนจะหักนะครับสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าแหวนรถณปัจจุบันนี้ไม่ว่าแท้ไม่ว่าเทียมนะครับเป็นแหวนเหนียวเหล็กเหนียวทั้งนั้นไม่ใช่แหวนเหล็กหล่อเหมือนรถสองจังหวะสมัยโบราณ นะครับอ่าอันนี้สบายใจได้นะครับอ้าวต่อไปนะครับ แหวนตัวที่สองนะครับอยู่ด้านล่างนะครับแหวนตัวที่สองอยู่ด้านล่างก็นี่เลยนะครับเอาตัวอักษรขึ้นบนนะครับเวลาประกอบ อาร์ เอ็น นะครับ อ่ามีอักษรสองตัวก็คือแหวนตัวที่สอง นะครับนี่เราประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็ แหวนตัวบนนะครับอ่าตัวอักษรขึ้นบนเหมือนกันนะครับ N ตัวเดียวนะครับ อ่านี่เราจัดปากแหวนตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนี่นะครับวิธีการจัดปากแหวนก็จัดตามนี้นะครับทีนี้เมื่อรถของเราทำการคว้านมาแล้วนะครับไอองศาตรงที่เขา slope มาเนี่ยนะครับมันจะใส่ยากแล้วองศา slope มันไม่ค่อยมีละ นะครับงั้นจะใส่ยากนิดนึงนะครับอันนี้สาธิตวิธีการใส่นะครับเราก็จะบีบแหวนแบบนี้ บีบแหวนเข้าไปนะครับแล้วก็ดันเข้าแบบนี้นะครับอ่า บีบแหวนเข้าไปดันเข้าแบบนี้ก่อนนะครับก็จิกเอาเล็บจิกเข้านะครับเอาเล็บจิกเข้าสักนิดนึงนะครับอ่าขยับซ้ายขวานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะฟิตแล้วล่ะนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับในลักษณะแบบนี้การที่เราจะประกอบกับตัวรถนะครับ ใครจะประกอบลูกสูบแหวนเข้ากับก้านสูบก่อนก็ได้นะครับหรือ หรือใครว่ามันประกอบยากนี่ประกอบแบบนี้เลยนะครับเอากิ๊บล็อกออกนะครับเอากิ๊บล็อกออกแล้วก็เอาสลักออกนะครับพอเอาสลักออกแล้วก็เอาไปสวมเข้ากับตัวรถสวมเข้ากับตัวรถแล้วก็เอาไปสวมเข้ากับก้านแล้วก็ใส่สลักใส่กิ๊บล็อกนะครับแล้วค่อยดันเชื้อสูบเข้านะครับก็เทคนิคนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านอ่ะนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับเทคนิคนะครับในการประกอบลูกสูบแหวนนะครับอ้าวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปประกอบชุดวาล์วกันต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆอ้าวคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ